ผิวแห้งเรื้อรัง แล้วก็ผื่นคันตามร่างกาย มีงานวิจัยระดับ Meta Analysis ซึ่งเป็นงานวิจัยระดับสูง บ่งบอกว่าโรคนี้มีความเชื่อมโยงระหว่างสมดุลลำไส้ที่ไม่ดี สมดุลลำไส้ที่เสียทำให้เกิดการอักเสบ
อาจารย์คะแล้วพวกผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยล่ะคะมันเกี่ยวข้องกับลำไส้ยังไงบ้างคะ
โรคภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ามีอาการอย่างไรบ้าง โรคภูมิแพ้ผิวหนังหรืออีกชื่อหนึ่งคือ Atopic Dermatitis นะคะ โรคนี้เนี่ยคนไข้มักจะมาด้วยผิวแห้งเรื้อรัง แล้วก็จะมีผื่นคันตามร่างกาย ปัญหาของคนไข้กลุ่มนี้ก็คือความคันเนี่ยบางทีคันอยู่ตลอดเวลาแล้วคันจนกระทั่งนอนไม่หลับ โรคนี้เนี่ยในหลาย ๆ ครั้งรักษาด้วยยากินก็แล้ว ยาทาก็แล้ว ก็ดีขึ้นได้แค่ระดับหนึ่ง แต่ว่าความคันหรืออาการต่าง ๆ ทางผิวหนังก็ไม่ค่อยลดลง มีงานวิจัยระดับ Meta Analysis ซึ่งเป็นงานวิจัยระดับสูง บ่งบอกว่าโรคนี้มีความเชื่อมโยงระหว่างสมดุลลำไส้ที่ไม่ดี สมดุลลำไส้ที่เสียทำให้เกิดการอักเสบ และโรคภูมิแพ้ผิวหนังก็เกี่ยวกับการอักเสบและภูมิคุ้มกันที่แปรปรวนไป ดังนั้นถ้าเกิดเราได้แก้ที่บริเวณสมดุลลำไส้นะคะ ก็มักจะช่วยให้โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเหล่านี้มีอาการที่ทุเลาลงได้ โดยงานวิจัย Meta Analysis ดังกล่าวนะคะ เขาพบว่ามีเชื้อหลักๆอยู่ 2 ตัวที่น่าจะมีประโยชน์ในการที่จะช่วยทำให้สมดุลลำไส้ในคนไข้ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังดีขึ้น นั่นก็คือ Lactobacillus นะคะกับ Bifidobacterium longum
ติดตามความรู้จาก Expert Talk กด Subscribe ได้เลยนะคะ